สอนวิธีการทำพวงหรีดคริสต์มาสจากลวดกำมะหยี่นะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเราก็จะมีลวดกำมะหยี่นะคะ วันนี้เราจะใช้ลวดกำมะหยี่2เส้นแบบนี้นะคะ เป็นสีเงินเส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีที่เราชอบนะคะ ใช้2เส้นหมุนกับดินสอแบบนี้เลย หมุนให้หมดเลยนะคะ ทั้งเส้นนะคะ เราจะหมุนแบบนี้นะคะ ทั้งหมด3เส้นด้วยกันนะคะ 3ชิ้นด้วยกันนั่นเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 3 เส้นค่ะ วางเอาไว้ จากนั้นนะคะ ใช้ลวดกำมะหยี่อีกเส้นหนึ่งนะคะ และเอา3เส้นที่เราทำเมื่อกี้นะคะ สอดเข้าไปนะคะเมื่อสอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดึงให้อยู่ตรงกลางนะคะ จากนั้นนะคะก็ม้วนนะคะ ตัดให้เป็นวงกลมที่เราต้องการนะคะ จากนั้นนะคะบิดนะคะ เพื่อยึดลวดกำมะหยี่ของเรานะคะ จากนั้นนะคะมีส่วนที่เหลืออยู่เราตัดออกไปเส้นหนึ่งนะคะ เส้นหนึ่งก็ม้วนกลับมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะทำเป็นที่แขวนนะคะ นี่ออกมาแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ วางเอาไว้ก่อน ลวดกำมะหยี่1เส้นนะคะ พันกับปากกานะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำเป็นโบนะคะ แล้วก็บิดนะคะ จัดนิดนึงนะคะ ส่วนปลายตรงนี้ก็ใช้เป็นดินสอนะคะ มาเป็นแท่งแล้วก็พันแบบนี้นะคะ เราก็จะได้โบแบบนี้นะคะ ทำ2ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วนำ2ชิ้นเนี่ยนะคะ มาประกบกันได้เลย รอกาวแห้งนะคะ เราก็ได้โบจากลวดกำมะหยี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นำมาติดไว้ตรงนี้นะคะ ตกแต่งนิดนึงนะคะ ด้วยลูกปัดนะคะ หรือใครไม่มีก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ แค่นี้นะคะ เราก็ได้พวงหรีดคริสต์มาสนะคะ จากลวดกำมะหยี่ง่ายๆแล้วค่ะ